้าเจ้าบอกเจ้าเจ้าจนนี้ติดกระโลดฮะเจ้าเราฟังอินดามันมันเวงอันนี้ใส่ตาโอ้ยโอ้ยโ้ยยโอ้ย้ยโอ้ยโอ้ยโอยโออ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้้ยโอยโอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโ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 ้ยโอยโอยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโอ้อ้ยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโอ้ยอยโอ้ยโอ เดินไปไรไปดรวยนเลยไปด้วยบาลเกลือเบานเตยบานอาคัมอาจักันทำไวไหมทุกคนเตยบานอาจารย์อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยนะใช่สะ้อนเพลงในวัดนะสะท้อนเพลงแบบจอน ที่อยู่ในเอวะามพีอร่าูมนะำมาถ่ายภูมัน้ไม่เจอมม่ถกไหบอกนะกลินเป็นไงเขาคือบุปานอง่าแลวเอ โอ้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 โโอ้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 โ้โอ้อ้โอ้โอ้อ้โอ้โอ้อ้โอ้โอ้โอ้้โอ้โ้อ้โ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 

โยนขึ้นหนาโลดบ่ต้องโยนขอบคุณโยนไปหนาโลดโยนบอลไปจับเบอร์สวิตหนแม่เขียะเขียะเขียะคลียทีมไปไปเล่นเล่นทั้งหน้าเล่นรถหนนไว้กวนะเรียนแลเียะแม่ บังโมบังโมโอ้ยน้ำผาเส้นนะขนาดขนาคตได้อยังน้ขผาเส้นออกป้าออกมาจากเส้นไว้กลัวหัวด้ว้กลัวไว้กลัวเจ้าหันเออจ้าไ้กลัวไปได้เคี้ยวเคี้ยวให้ทั้งหน้าคนพิมพ์อบบ้านทั้งหน้าไปแล้วล่ะพุ่นไปแล้วทั้งหน้าไปแล้วพุ่นยเ้ณ ไปเบียดอันจะถอยอย่างเดียวเดือดอันเสียเอาโซเอ็นเอ็นแล้วพี่พน่ตึงกับอ้ย่าเคี้ยวโอ้หละมย่าท้งหน้าพ่เนี้ยโซเอ็นออะไรวิ่เาวางกับี่ยัน ไม่เดียว้องามแล้วอย่ามกนมายนี่คุณแม่ทำมาแล้วมีบททางสังคมถอยเท็ดก้าซอยแม่น่ะจีเกียไป้นั่นจ้าจริงกันเฮ้ยต้นมวยคีาีมซ่าซา่าเ้แดง้ลงนี่ไปนำนำ

อาจาเจสโซนี่เมื่อมีนังเรียนเมื่อนำโหลดมีสองคนอยู่เตบานขนอรผอนเเดียวรถนเียนแล้วก็เขียนยิงกันทีันเขียนิงจนเทียแม่เทียแม่บ้านบอเทียนะเด็เขามันเลยิงลเี มาด้วยดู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 ูดููดูดูดููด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 ู บอกปัญญาดันบอกี่หนักหนานน้หนักอาเบิงเกมมันยังช to <ing> <t art> ุ่มชนอ่ะอนีดันเลยเขี่ยแม่เลียแม่เขี่ยเแม่เฮ้ยเฮ้ยไปทางหน้านั่นไวกว่านะ หยับขึ้นชอยแม่เวียดอันบ้านขึ้นนี่ก็ขึ้นมากลางว่ะเจ้า ถอยแม่ถอยแม่ถอยๆกันหัวไปได้ทางหน้าลิ้นได้ลิ้นได้นะให้ใตาบัวไม่เคยบอกเ่บ้านที่ห้าเฮ้ยโยนโยนโยนไปทางหน้าโยนไปทางหน้าไปได้แม่หาซ่องแม่ไปทางหน้าพุ่นถุกกระเสือกแลยไปทางหน้าพุ่นดูไปจังเลยโยนไปไกล้ทางหน้าพุ่นบัวหดถุยบ่ยังสองนาที

ไปเลยเพี้ยเห็นป่ะมีเต่าเพี้ยทั้งหมดโอ้ไปโอ้เยี่ยมเลยนะไปไหนเพ้ยเพี้ยไปตรงนั้น Tâm đen, tâm đen, lên tâm đen Ba nhìn ừ, à, cái đáng thăm nhìn cái đáng việt đáng thăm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  việt ăn là Ai, hay? Hay việt đáng thăm đáng thăm đáng thăm đáng lên đáng thăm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  bay bay, bay Bay, đáng thăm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  đáng ามคิดอาจาชมพิเออมุมมุมก็ใครแหานเอะแต่ละคนเอาหลุ